บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่
มาตึกแหพี่น้องเอ้ย พอมาตึกแห เบิ่ง เบิ่งตึกได้จักโตเนาะครับ เบิ่งครับ เพิ่นยังลงเลย เขาว่าสิเอาพอกินเพิ่นว่า จอบไปเลยพี่น้อง หว่านเลยพี่น้อง โอ้ หว่านแหก็บ่แตกซ้ำพี่น้องเอ้ย ตึกแล้ว ห้าวพร้อมพี่น้องเอ้ย ธรรมดาต้องปาให้แหจมก่อนเนาะ แหรุ่นนี้พี่น้อง บ่ตื้นเลิกอยู่ ท่วมหัวอยู่พี่น้องเอ้ย นั่น ถึก บ่ถึก ถึกบ่ถึก มาถึกพอกินประมาณนี้ หลานมันก็ถ่ากินอยู่นี่ ขนมนี่ไง เพิ่นว่าสู้อยู่ เพิ่นว่าสู้อยู่ เพิ่นว่า บ่สู้อยู่ บ่มีหยังพี่น้อง มีแต่กะปูกับปลาน้อยๆ ตัวเดียว ตัวเดียวนะพี่น้องเอ้ยนั่น